5, 4, 3, 2, 1, 0.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cup of Zoo Family นะคะ วันนี้เราจะมาดูเจ้าแพะแคระน้อยกันถือกำเนิดขึ้นมาค่ะ เป็นตัวเมียเนาะ จริงๆการทำคลอดแพะนะคะ ไม่ยากเลย แม่เขาก็จะคลอดน้องออกมาเป็นถุงน้ำคร่ำปกติก็คลอดเองได้นะคะ แล้วก็ฉีกถุงน้ำคร่ำแล้วแม่ก็จะกัดสายสะดือ สิ่งที่เราต้องช่วยเขาก็คือช่วยเช็ดตัวให้แห้งเนาะ ใช้ผ้าสะอาดค่ะ แล้วก็มีไฟกกเพื่อให้ความอบอุ่นน้องจะได้แข็งแรงค่ะ เนี่ยดูสิแม่เขาเลียลูกใหญ่เลยให้ตัวเขาแห้ง น้องแพะนี่เกิดมาวันแรกนะคะ จะเดินได้เลย ยืนได้ ลืมตาได้ ไม่เหมือนน้องหมาเนาะ ต้องแบบถ้าวันแรกกินนมไม่ได้ยืนไม่ได้มีปัญหาละเนี่ย อันนี้คือน้องเขาแข็งแรง Amazing มากอ่ะ เกิดมาเดินได้เลย แม่รักลูกเลียใหญ่เลยเนี่ย ไม่รู้เลียให้แห้งหรือเลียให้เปียกแล้วตอนเนี้ย เนี่ย อันเนี้ยสายสะดือน้องเขาเนาะ แม่เขากัดให้เรียบร้อยแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาผูก ให้ สั้นลงแล้วก็ตัดให้เรียบร้อยขึ้นเพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะ เดี๋ยวทำยังไง มาดูกันเลย สิ่งที่ต้องมีเวลาตัดสายสะดือน้องนะคะ เบตาดีนหนึ่งเลย กรรไกร แล้วก็เอา dental floss เอาไว้มัดสายสะดือ แต่ว่ากรรไกรเนี่ยเราก็ต้องเอาแอลกอฮอล์เช็ดก่อนเนาะ เพื่อความปลอดเชื้อโรคค่ะ อุปกรณ์มีแค่นี้เลย จริงๆเนี่ยน้องตัวเล็กนิดเดียวเองอะ อันนี้เกิดอายุเกิดวันแรกแต่แข็งแรงมาก เนี่ยค่ะ เวลาผูกสายสะดือนะ เราก็เอา dental floss ผูกเหนือพุงน้องเนาะ ประมาณ อันนี้เป็นแพะเล็กก็1เซนติเมตร แต่ว่าเป็นแพะใหญ่ก็ประมาณ1นิ้วอะค่ะ ผูกไปเลย รัดให้แน่น พอรัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอากรรไกรตัด ส่วนที่ยื่นออกมาได้เลย แล้วก็เอาเบตาดีนหยด เป็นอันเสร็จพิธี แล้วเดี๋ยวพอสัก 2-3 วันสายสะดือน้องแห้ง เดี๋ยวที่เหลือส่วนที่มันติดอยู่เนี่ย มันก็จะหลุดเองค่ะ แค่นี้เลย แล้วก็ปล่อยน้องไปหาแม่ได้แล้ว